สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Thermodynamics หนึ่งศูนย์หนึ่ง เวลา เจ็ดโมงเช้าอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ยังคงเป็นในเรื่องของโจทย์ทฤษฎีเหมือนเดิมนะครับ มาดูกันเขาบอกว่า why do we study the reverse Carnot cycle นะครับ even though it is not a realistic model for refrigeration cycle นะครับ เอ้ยทำไมเราต้องโดยสรุปเนี่ย โจทย์ข้อนี้เขาถามว่า เฮ้ยทำไมเราต้องศึกษานะครับ ไอตัว Carnot ด้วยทั้งๆที่ไอตัว Carnot เนี่ยเราไม่ได้เอาไปใช้งานจริงนะครับ ไม่ได้ไปสร้างขึ้นจริง แล้วมันก็ไม่สามารถสร้างขึ้นจริงได้นะครับ ก็คำตอบของข้อนี้ก็คือว่าตัวของ Carnot เนี่ยเราคิดอะไรออกมาได้ครับ ก็คือตัว ซี โอ พี ใช่ไหมนะครับ ตัว ซี โอ พี Carnot เนี่ยอ่า ซี โอ พี ซี แล้วกันนะครับ ผมก็จำสูตรไม่ได้ละ เดี๋ยวขอ <laughs> ย้อนกลับไปก่อนนะครับ ไอตัว ซี โอ พี Carnot นะครับ อืม ซี โอ พี ของ Carnot ใช่ไหมอ่ะ ซี โอ พี ของ Carnot นะครับ ก็คือสูตรนี้ อ่ะ ผมก๊อปมาเลยนะครับปึ๊บอ่ะ นะครับ คือ ซี โอ พี Carnot เนี่ย ก็อย่างที่บอกนะครับ มันก็คือดีที่สุดใช่ไหมครับ ดีที่สุดแล้วสามารถคำนวณกับตัวอุณหภูมิได้ด้วยนะครับ อุณหภูมิที่เป็นองศาสมบูรณ์นะหรือว่าตัวเคลวินนั่นแหละนะครับ ก็สิ่งที่เราควรจะศึกษานะครับ ก็อย่างที่บอกว่า Carnot เนี่ยมันเหมือนเป็น limit นะครับ หรือหรือว่าเป็นตัวของขีดจำกัดของการสร้างอ่าไม่ว่าจะเป็นตู้เย็นนะครับ เครื่องปรับอากาศเนี่ยใน Vapor Compression Cycle เนี่ยครับ เป็น limit เป็นเพดานไว้เลยว่าเฮ้ยคุณห้ามเกินนี้นะ คือมันจะเกิน Carnot ไม่ได้นะครับ สมมติว่าคำนวณ Carnot ซี โอ พี เนี่ยของแต่ละวัฏจักรเนี่ยออกมาได้ห้า แสดงว่า real วัฏจักรเนี่ยยังไงมันก็ต้องน้อยกว่าห้าอย่างแน่นอนนะครับ มันอาจจะเป็น สี่จุดเก้าเก้า แบบเนี้ย แต่ยังไงมันก็ต้องน้อยกว่าห้านะครับ ถามว่าเฮ้ยมันเท่ากับห้าเลยได้ไหม ถ้าเท่ากับห้ามันก็เป็น Carnot แล้วครับ แล้ว Carnot ทำได้จริงหรือเปล่า ก็อย่างที่เราเห็นกันนะครับ ว่าจากการทำของ Carnot เนี่ยมันมันทำไม่ได้นะครับ มันมีข้อจำกัดของโดยตัวมันอยู่เนาะนะครับ อันนี้ก็ต้องบอกกันไว้ แล้วก็เราสามารถที่จะมาคำนวณนะครับ ถ้าเราไปเจอปัญหานะครับ พวก condition ต่างๆ ตรงอุณหภูมิตรงนี้ครับ เราสามารถไปคำนวณได้ว่าไอ้ ซี โอ พี ของวัฏจักรที่เราไปเจอนะครับ โดยการคำนวณ ซี โอ พี ของ Carnot ก่อน และเราพบว่า ซี แอล พี ของไอ้วัฏจักรที่เราไปเจอเนี่ยมันมีค่ามากกว่าของคาโนที่เราคำนวณออกมา แสดงว่าวัฏจักรนั้นมันมันไม่เป็นจริงนะครับ สิ่งที่ ปัญหาที่เราเจอนั่นน่ะมันไม่สามารถเป็นเป็นจริงได้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องศึกษาคาโนว่าคาโนเนี่ยเป็นตัว วัดว่า มันสูงสุดได้แค่ไหนนะครับ เพดานมันอยู่แค่นี้เนาะ นะครับ ก็ สำหรับว่าอ่าทำไมเราต้องศึกษาผมคิดว่าคำอธิบายก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ โอเคไหมนะครับ น่าจะเคลียร์นะ แต่ถ้าใครยัง ฟังแล้วงงๆนะครับ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ถามได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันในโจทย์ สวัสดีครับ